โอ้ขอบคุณครับผม มาครับสวัสดีพี่เพื่อนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่บ่อครูธีแล้วนะ แมตช์วันนี้ ตามสภาพเลยครับฝนลงอย่างหนักเลยนะฮะตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ก็สมาชิกก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ หลบฝนกันก่อนนะฮะ <laughs> วันนี้งานหินแน่นอนนะครับผมแต่ปลาบ่อนี้เขา พักมาสองอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับสองอาทิตย์เต็มๆเลยนะฮะแล้วก็ มีปลาใหญ่ให้เล่นด้วยนะครับที่นี่นะฮะ บ่อครูธีนะครับเป็น อี พี สองนะครับ อี พี นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับผมแต่หินแน่นอนนะครับวันนี้ฝนอย่างนี้นะฮะ เรามา คอยติดตามกันแล้วกันว่าวันนี้ผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาครับ ดูอีกอะไร <laughs> นุ่นก็ไปก่อนละ
น้ำปลาไปซ้ายนะครับ
ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะไปเลยครับ
โทษนะครับนะโทษนะ
โหนี่ตัวใหญ่ครับ มาแล้วนี่โอ้โห
รอดแล้วตัวนี้ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีตัวเลย
มาแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กนะครับ นี่ครับ โอ้โหเฉอะแฉะกันหน่อยนะครับวันนี้
ไอ้ไอ้สีกันมันไม่มันไม่รู้
ปลากัดสีเขียวนะครับ
นี่เป็นอะไรครับตอนนั้นที่มาตอน ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดท่านนักตกวันนี้นะครับตกปลาทุกท่าน
นี่นะครับ
วันนี้
ฝนตกก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> งานหินนิดหนึ่งนะครับ อืมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อดีกว่า ต้องเอาสีที่มันแบบ จี๊ดจ๊าดกว่านี้นะฮะ สีที่จี๊ดจ๊าดกว่านี้ มาเราข้ามฝั่งมาทางนี้นะครับ ข้ามฝั่งมาทางนี้บ้าง ทางโน้นประชากรอุ้ย ประชากรจะแน่นๆนิดหนึ่งเนาะ นะฮะ ข้ามฝั่งมาทางนี้ ได้ไปแต้มเดียวเองนะครับวันนี้ มีให้ตกวันนี้ตกถึงสองทุ่มนะครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับมาอยู่กันยาวเลยวันนี้ เนาะเราอยู่กันถึงประมาณ เอาจนสักทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ งานหินแน่นอนนะครับวันนี้เนาะมันฝนมัน ลงเม็ดตลอดเลยนะครับแต่ก็ซาลงไปละนะฮะ แต่ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะครับ แต่ฝั่งในฝั่งในกรุงเทพมีฝนหยุดแล้วนะครับผมเนาะ ตั้งแต่มาแล้วนะครับแต่ทางนี้นี่ไม่ไม่ยอมหยุดเลย <laughs> นะครับ เหมือนจะซาซาเม็ดไปแล้วก็ลงมาใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ครับเพื่อนสมาชิกก็ มีอยู่ประมาณ สามสิบท่านได้ไหมยี่สิบกว่าสามสิบนะครับ วันนี้ ไปลุยไปด้วยกันนะครับ มาครับผม นี่นะก็ได้สัตว์ใหญ่แล้ว มาแล้ว ดูนะฮะ ดูจากเสียงการตีน้ำก็รู้แล้ว อืม แน่นอนจริงเลย เริ่มเย็นก็เริ่มคึกคักแล้วเนาะ <laughs> นี่โอ้โหดู ดึงดึง ดึง โอ้เดี๋ยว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  ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะฮะดูดูครับดูครับฝูงนก เพื่อนดู สวยไหม นี่นะครับอืม
ยิ่งยิ่ง สายยิ่งเล็กอยู่ข้างหน้าข้างหลังเลย
ดูของน้าเขานะ
แต่หน่อยใครมีฝีมือช่วยเขาหน่อย
ดู ดู สวิงก็ไม่มีสักคน ตายแล้ว
ถึงยังถึงฝั่งยัง
นี่ไงโอ้เต็มปากเลยนะ
เฮ้ย
ดู โอ้โห ดูครับ อื้อหือ โอ้ถ้า ถ้ามีไอ้ที่ตักไอ้นี่เลยเนาะ อืม เอาเลยนะ
ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ
นี่นะครับ โอ้โห ตัวนี้ เรียบร้อย อื้อหือ
สะใจจริงๆ
สะใจเลย นี่ครับ นี่ นี่ฝีมือนะน้าได้กี่ตัวแล้วตัวใหญ่สอง
ตัวใหญ่สอง
โอ้โห แน่นอนจริงๆ
ช้อนปลาให้เขาแล้ว
อืม
ถ่ายมั่ง
ไปครับ โอเคครับผม
ครับ
มานะครับทีนี้เพื่อนๆสมาชิกมาเฮกันมาฝั่งนี้ละ
พอเลยผม
<laughs> มาแล้ว ครับผมก็ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับผมอ่าใกล้มืดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่า ดังคำที่เขาเล่าลือหรือเปล่านะครับ ว่าปลาที่นี่ กินตอนเย็นนะครับผมนะฮะตอนมืดๆนะครับผม เรามาดูกันนะครับผมวันนี้สมาชิกก็ยังเหลืออยู่ ประมาณ สิบห้าคนได้ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ห้าคนนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับผม ตะวันจะ เริ่มจะตกดินแล้วนะครับ อากาศ ดีๆนะ <laughs> โอเคครับผมเรามาลุยกันต่อนะจ๊ะ มาแล้วครับ ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้ย ไปดูแล้วนะ โอ้ขอบคุณครับผม ได้แล้ว โอ้ นี่ครับเขาบอกว่ากินตอนเย็นจริงๆด้วยนะครับ สุดยอด ตกใจมาเลยนึกว่าติดไอ้นี่ติดสาหร่าย โอ้โห มันก็ติดสาหร่าย นี่นะครับเพื่อน นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันใกล้ๆยามเย็นเลยนะฮะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอ้โห ยอด มาไป ลุยกันต่อ ขอบคุณครับนะ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก นี่ครับ <laughs> ตัวเล็กกินกลางคืนนะครับผม โอเคจ้ะเก็บอีก นี่นะฮะ ยกให้ดูก่อนปึ๊บนี่นะครับ มาครับผมสำหรับวันนี้ บ่อครูธีนะครับผมตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วนะครับผมจะใกล้สองทุ่มแล้วนะครับเราต้องกลับกันแล้วนะครับผมฝนมานู่นแล้วเห็นไหมฮะ เห็นขอบฟ้าเหลืองๆอยู่ตรงนู้นนะครับผม สมาชิกก็ยังอยู่ กัน เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับเกือบยี่สิบคนเหมือนกันนะนะครับผม อ่าเรามาเก็บ ได้ตอนตอนมืดนะครับผม ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ ลองใหญ่มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมได้มาเพิ่มอีกสองตัวนะครับผม นะฮะสำหรับบ่อครูธีวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรา ไปดูผลงานกันนะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ นี่เลยนะครับผมปลาที่เราได้วันนี้นะครับอันนี้ก็เพิ่งได้ตะกี้นะครับตัวใหญ่ก็ได้ติดต่อกันเลย <laughs> สองตัวนะครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับผมกินตอนกลางคืนจริงๆด้วยนะครับผมปลาใหญ่กินตอนกลางคืนขึ้นเยอะมากนะครับผมว่ามันกินดีกว่า ช่วงกลางวันอีกนะฮะนะครับผม นี่นะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ฝาก กด ถูกใจกดติดตามให้คลิปกันด้วยละกันนะครับสำหรับบ่อครูพีเป็น อี พี สองนะจ๊ะผมเดี๋ยวยังไงมี อี พี สามอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ยาวมากนะครับผมโอเคครับผม ขอบคุณครับ
ชีวิตจะดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับเรา และชีวิตจะดีขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่ต้องรับรู้เรื่องราวของคนอื่น